ขนมเปี๊ยะสอเสกโคราชครับ
ไปอีก
อร่อยครับอร่อย
ไส้เยอะเดียว
แต่มันดูรู้สึกว่ามันกลมกล่อมอ่ะ
อ่า
หิวเด้ ที่บ่ได้แปลว่าหิวข้าวโอ้ยอ้ายหิวเจ้า ขอกินแทนข้าวได้บ่ ถ้าได้กินคือสิแซ่บหลายหิวจนตาลายแล้วหูบ่ก่อนตาย
ขนมเปี๊ยะสอเสกโคราชครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับ
เบาเบาเก่งเหมือนเบาเท่าครับคู่แข่งเบาเท่า
พูดเหมือนกินส้มตำเลยเนี่ยพี่น้อง
รสชาติ ไข่เค็มแซ่บ ตัดเดี๋ยวรออีกครับมัน ยังโมโหรสชาติตอนนึง จะกินอะไรได้อีกไหมเนี่ยเดี๋ยว
พี่ไม่ต้องพูดก็ได้ผมเอาแค่รูปไป ว่ากินกันทุกคน
มาท้าทายผมดีไหมมาท้าทายผมดีไหม โอ้มาพี่น้องครับ ลอง
กินสิ
มีน่ากินด้วย
พี่ไม่ต้องพูดก็ได้ผมเอาแค่รูปไป ว่ากินกันทุกคน
มาพี่น้องครับ ลอง
ครับน้องก๊อฟรสชาติ
เดี๋ยวผมคิดก่อน
ทำไงครับน้องก๊อฟ
มันไม่ฝาดเกินนะมันก็โอเคมันก็อร่อยนะ
ไข่เค็มเป็นไงครับ ได้ไหม
เค็มด้วยเหรอ
ผสมกันเข้าไปแล้วดีไหม
มันไม่ค่อยเค็มแต่มันอร่อยนะมันไม่ได้ สัมผัสถึงรสชาติความเค็มแต่มันดูรู้สึกว่ามันกลมกล่อมอ่ะ
อ่า
มันไม่ฝาดเกิน
โอเคครับ
ขนมเปี๊ยะมันจะฝาดใช่ไหมแต่มันจะไม่ฝาดโอเค ครับ
แบบ ครับ ไส้เยอะเดียว